สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนสอนออนไลน์ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมกันนะครับวันนี้เราจะเรียนเรื่องสภาพเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวแชร์ PowerPoint ก่อนนะครับ อันนี้ใช้ซูมในการที่จะบันทึกเสียงบันทึกภาพให้นักเรียนนะครับ เศรษฐกิจไทยแล้วก็กดตัวนี้นะภาพมันจะขยายใหญ่ขึ้น เดี๋ยวดึงภาพครูมาอยู่ข้างล่างดีกว่าเนาะจะได้ไม่บัง หน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับเศรษฐกิจของประเทศไทยเศรษฐกิจประเทศไทย3เรื่องที่ต้องเรียนคือ 1. สภาพเศรษฐกิจประเทศไทย 2. การพึ่งพาอาศัยและการแข่งขันกันทางเศรษฐกิจ 3. ปัญหา เศรษฐกิจของไทยนะครับ ลักษณะ ทางเศรษฐกิจของประเทศไทย มีพื้นฐานจากภาคเกษตรกรรม อาชีพหลักของคนไทยคือเกษตรกรรมนะครับ ดูกราฟ การผลิต ภาคเกษตรนักเรียนดูจะเป็นมันสำปะหลังนะครับผลิตได้เยอะที่สุด 30,000 ตันนะครับ น้อยที่สุดก็คือถั่วเหลือง นะ อันนี้ดูตามนี้นะครับจำนวนผลิตอะไรได้บ้างที่ หลักๆก็คือมันสำปะหลังข้าวนาปียางพาราปาล์มน้ำมันข้าวโพดถั่วเหลืองอันนี้บางส่วนเนาะ อย่างเงี้ยมีทุเรียนบ้านเราก็จะมีทุเรียนเยอะนะครับ เรามาดูด้านอุตสาหกรรมนะครับส่งออกอะไรบ้างนะครับ การส่งออกเยอะที่สุดรถยนต์นะครับเป็นฐานการผลิต อันนี้กราฟดูกราฟจะดูง่ายกว่านะครับกราฟรถยนต์นะครับไปจนถึงแผงวงจรไฟฟ้า รถยนต์จะผลิตได้นะประมาณ900นะครับ900 พันตันโอ้ยพันล้านโทษทีนะครับ900 พันล้าน นะครับ ดูตามนี้เลยนะครับมี เครื่องคอมพิวเตอร์อันดับ2เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็น้ำมัน สำเร็จรูปนะครับมันเล็กมากมองต้องอ่านให้ดีน้ำมันสำเร็จรูปแล้วก็อัญมณีเครื่องประดับ เคมีภัณฑ์เคมีพวก สารเคมีทั้งหลายนะครับพวก ยาฆ่าแมลงก็เป็นเคมีนะครับ อะไรอีกยางพารานะภาคเกษตรก็มียางพาราเข้ามานะครับ มี ผลิตภัณฑ์ยางพวกยางรถยนต์ นะครับเหล่านี้นะครับ แล้วก็ อะไรเนี่ย เม็ดพลาสติกเม็ดพลาสติกเม็ดพลาสติกก็เอาไปแปรรูปเป็นพวก กล่องที่เป็นพลาสติกพวกครุพลาสติกพวกอะไรทั้งหลาย หรือชิ้นส่วนรถยนต์ที่ใช้พลาสติกในการ สร้างนะครับ ประเทศไทยนะครับเป็นประเทศที่มีปัญหาความยากจนและ ช่องว่างทางรายได้ นะครับ รายได้ต่อหัวของประชากรอยู่ระดับปานกลางมีความแตกต่างระหว่างคนรวยและคนจนอย่างมาก นะครับ มีภาระหนี้สิน มีรายได้ไม่พอกับรายจ่าย นะครับ เรามาดูด้านเป็นประเทศที่มีปัญหาการกระจุกตัวของความเจริญ ขนาดเศรษฐกิจน่ะในกรุงเทพน่ะใหญ่1 ใน 4ของประเทศนะครับ ใหญ่มาก ส่วนต่างจังหวัดเนี่ยเศรษฐกิจไม่ค่อยใหญ่ ดูยังไงให้ใหญ่ไม่ใหญ่ ก็ดูนะครับเม็ดเงินนะครับผลผลิตที่ได้ ว่ามันได้เยอะขนาดไหน นะครับ พึ่งพาการนำเข้าพลังงานพลังงานก็คือ น้ำมันนะครับน้ำมันปิโตรเลียมเราต้องซื้อมานะครับเอามาทำอะไรก็มา เติมน้ำมันรถยนต์นะครับ ขาดแคลนสาธารณูปโภคและการขนส่งที่มีคุณภาพ สาธารณูปโภคได้แก่โรงพยาบาล ถนนหนทาง การประปาการไฟฟ้านะครับ เป็นประเทศที่ยังอ่อนแอด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เข้าใจเนาะนวัตกรรมคือสิ่งที่ประดิษฐ์ใหม่ๆนะครับเทคโนโลยีก็ ใช้เทคโนโลยีนะครับด้านวิทยาศาสตร์ เรามาดูเรื่องต่อมาก็คือการพึ่งพาอาศัยและการแข่งขันทางเศรษฐกิจ นะครับ แบ่งเป็นสองส่วนคือการพึ่งพาอาศัยกับการแข่งขันพึ่งพาอาศัยยังไงด้านเศรษฐกิจเรามาดูนะครับ การพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นในระบบเศรษฐกิจ เนื่องจากไม่มีผู้ผลิตสินค้ารายใดตอบสนองได้ทุกอย่าง นะครับ ผู้บริโภคที่มีความต้องการที่หลากหลายการพึ่งพาช่วยทำให้เศรษฐกิจเกิดการขยายตัวและมีความมั่นคงนะครับ มาดูการแข่งขันทางเศรษฐกิจ นะครับ การแข่งขันทางเศรษฐกิจเนี่ยถ้าเป็นสินค้าประเภทเดียวกันหากมีผู้แข่งขันหลายรายสินค้าและบริการก็จะมีการพัฒนาดีขึ้น ทำให้น่าประทับใจมากขึ้นเพื่อดึงดูดให้ผู้บริโภคหันมาสนใจเลือกใช้สินค้าและบริการของตน การแข่งขัน สินค้าที่เป็นสินค้าทดแทนกันได้ นะซึ่งมีอยู่หลายชนิดโดยผู้ผลิตต้องโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ผู้บริโภคเข้าใจว่าสินค้าของตนมีคุณประโยชน์ มีความคุ้มค่า เพื่อไม่ให้ผู้บริโภคหันไปใช้สินค้าทดแทน นะครับ เรามาดูปัญหาเศรษฐกิจของไทยในระดับชุมชนนะครับ ชุมชนก็มีปัญหาความยากจน ปัญหาการขาดแคลนเงินทุนปัญหา เกี่ยวกับการบริโภคนิยม ก็คือ ค่านิยมบริโภคของแพงๆนั่นเองนะครับ ปัญหาการมีผลผลิตน้อยและราคาต่ำปัญหาการขาดแคลนเทคโนโลยีนะครับแม้แต่ระดับประเทศก็ยังขาดแคลนเทคโนโลยีเหมือนกันนะครับซึ่งปัญหามันก็จะคล้ายๆกัน นะครับ นี่คือปัญหาเศรษฐกิจในระดับชุมชน นี่ในระดับประเทศนะครับก็ จะมีความยากจนเช่นกันนะครับ การขาดดุลการค้า ขาดดุลการค้าหมายความว่าเราส่งออกน้อยกว่านำเข้านั่นเองนะครับ ระดับประเทศก็มีปัญหาสิ่งแวดล้อมก็มีมลพิษ นะครับมีโรงงานมากขึ้นก็จะปล่อยควันมลพิษเข้าสู่บรรยากาศนะครับ ปัญหาการว่างงานนะครับระดับประเทศมันจะว่างงาน นะครับ ปัญหาการ กระจาย รายได้ กระจายรายได้ก็คือ ความเหลื่อมล้ำทางรายได้ครับบางคนรายได้สูงก็สูงบางคนรายได้น้อยก็น้อยนะครับมีช่องว่างทางรายได้นะครับ เราจะหาแนวทางการแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจอย่างไรนะครับ อันดับแรกก็คือเร่งแก้ไขปัญหาความยากจนก่อนนะครับโดยให้คนด้อยโอกาสสามารถพึ่งพาตนเองได้ก็คือใช้ระบบเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองนะครับ ให้พึ่งพาตนเองได้เราไม่ต้องพึ่งพา การนำเข้ามากนะครับเราอันไหนที่เราทำได้ทำเองได้เราก็ต้องทำนะครับอันนี้จะลด การขาดดุลการค้าด้วยนะครับ บริหารจัดการทรัพยากรสิ่งแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็ใช้หลักเศรษฐศาสตร์เราทำยังไงให้ใช้ทรัพยากรให้มันคุ้มค่าที่สุดเกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยเห็นไหมครับก็ต้องใช้หลักเศรษฐศาสตร์ แล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันกับใคร ก็แข่งขันกับต่างประเทศก็คือพยายามผลิตให้ดีกว่า ราคาถูกกว่ามีคุณภาพ มาตรฐานอย่างเงี้ยเราก็จะ ชนะต่างประเทศได้นะครับ โดยอาศัยการบริหารจัดการที่ดีนะครับ ก็จะทำให้ประเทศไทยนะครับ มีความเจริญก้าวหน้าในทางเศรษฐกิจนะครับ นะก็จบนะครับ จบการนำเสนอ สามเรื่องด้วยกัน เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ ก็ ขอให้นักเรียนไปทบทวนอาจจะดูสองรอบนะครับ จากนั้นก็ไปทำแบบทดสอบนะครับ แต่ก่อนเรียนให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนเนาะ จากนั้นก็ดูคลิป ดูคลิปเสร็จก็ทำอีกรอบดูว่าคะแนนจะได้เพิ่มขึ้นไหมนะครับ ก็ขอลาไป